หากะได้เว้าทุกคน สบายดีสวัสดีทุกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งลาวแล้วก็พี่น้องทั้งไทยแล้วก็พี่น้องทั้งต่างประเทศนำทุกคนที่ ที่เป็น F C นาตาลีที่เบิ่งที่ชมนาตาลีแต่ต้นจนจบที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาที่ว่าดูย้อนหลังที่ว่าเปิดถิ่มปะไว้ที่ว่า เป็นกำลังใจให้นาตาลีเป็นแรงอกแรงใจนาตาลีที่ว่าเป็น F C ของเฮาโดยเฉพาะนะทุกคน นางก็สิมาขอบคุณคุณหลายๆผู้ทุกคนที่หวังดีกับเฮาที่ หวังดีคุยดีเว้าดีทักดีคอมเมนต์ดีเนาะทุกคนที่ว่าบ่ด่าบ่ป้อยเฮาที่ว่าบ่เว้าให้เฮาหั้นนะที่ว่าบ่อิจฉาบังเบียดกันที่ว่า จิตใจดีต่อกัน ที่ว่าเบิ่งให้เฮาที่ว่าบ่ข้ามโฆษณานาตาลีที่ว่าเบิ่งแต่จนจนจบ ผู้ลางคนก็ว่า เฮาสิเว้ารวมๆมาหลายคนเนาะ บางคนเพิ่นก็เปิดถิ่มปะไว้บางคนเพิ่นก็ คางานคาการคาทำงานก็ดูย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆก็สิขอบคุณขอบคุณนะก็สิเอ่ยชื่อเบิดทุกคนที่ F C นาตาลีที่เฮารู้ชื่อที่ว่าบ่รู้ชื่อก็ ขอบคุณรวมเบิดทุกคนเด้อ พี่นวลขอนแก่นเมืองนอกพี่หมอนท่าแขกเมืองนอกเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ท่าแขกเนาะแล้วก็พี่น้อย อุบลเมืองนอก แล้วก็ พี่ผู้หนึ่งก็อยู่ฝรั่งเศสแล้วผู้หนึ่งเพิ่นก็ ทำงานอยู่เมืองนอกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะว่าเบิ่งเจ้าล่ะคิดฮอดบ้าน แล้วก็สองผู้หนึ่งเพิ่นก็ <coughs> ที่แม่นอยู่เมืองนอกคือกันน่ะที่ที่เป็นคนลาวนี่แหละเพิ่นว่าให้เราไปหาหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่ก็ขอบบุญคุณหลายๆแล้วก็บุญคุณที่เบิ่งที่เพิ่นเบิ่งที่เพิ่นชมที่เพิ่นยังบ่ได้ติดตามที่เพิ่นยังอั่น เบิ่งแต่ยังบ่ติดตามแล้วก็ ป้า ป้าหกห้าป้าพรทิพย์ยาย แล้วก็พี่สาวน้อย พี่กะทิ เราอยากลืมหมอนี่แหละ แล้วก็ พี่กะทิแหละเนาะ พี่กะทิแล้วก็ยายเปิ้ลเพิ่นก็มาใหม่แล้วก็พี่สมศักดิ์เราก็ลืมเพิ่นยายเปิ้ลพี่สมศักดิ์พี่ชายไทมักหยอก แล้วก็พี่ผู้หนึ่งเพิ่นดูเราตั้งแต่เปิดร้านขายกาแฟแต่เพิ่นบ่ได้คอมเมนต์ แล้วก็พร้อม ป้าพรทิพย์อำเภอหนองหานบ้านหนองหานจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ น้องกี้เซอรี่สาวหนิงสาวหอมแดง สาวหนิงเมืองอุบล สาวหนิงเบื้อนคูนสาวคูนผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเว้าอิ่มเนาะเพิ่นก็เบิ่งคือกันขอบคุณคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมนาตาลี แล้วก็สาวดาวกทมทุกทุกคนแล้วก็ บ่าวนอดบ่าวยะ บ่าวดอนที่เพิ่นบ่าวดอนเพิ่นก็เบิ่งแต่เพิ่นบ่ได้คอมเมนต์เนาะเบิ่งก็หายไปแล้วประมาณทิศสองทิศประมาณเดือนหนึ่งนี่หายไปแล้วแต่ที่เห็นมาอยู่ ก็ขอบคุญคุณหลายนาตาลีสิขอบคุญคุณเบิดทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่นาตาลีเอ่ยชื่อมาที่ว่าบ่รู้ชื่อก็ขอบคุญคุณ ขอบบุญคุณคือการสาวสาวหญิง อ่า พี่สาวน้อย เพื่อนสาวเนาะ พี่สาวน้อยคือลืมบ่ได้เลย พี่สาวน้อย เพื่อนสาวทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน <coughs> แล้วก็ เชอรี่ คือสิบ่ลืมไผเนาะบัดนี้ ก็ขอบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนที่เบิ่งที่ชมนาตาลีที่บ่ข้ามโฆษณาที่หวังดีกับเราเนาะทุกคน ก็เป็นหยังอีกเนาะ <laughs> โทษเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน คุณแม่ก็จักเอิ้นหยัง รู้เราถ่ายคลิปก็จักเอิ้นหยัง เราเลยหลงหน้าหลงหลังอยู่ ก็พอสิเราแล้วจั่งเอิ้น เราแหน่เห็นเราอยู่ก็ได้ ขอโทษเด้อทุกคน เราเอิ้นนั่นแหละ เราก็สิมาขอบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีแต่ต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาที่หวังดีนำเราที่ว่าบ่เว้าขัดอกขัดใจเราเนาะทุกคนที่ว่ามีหยังก็ปรึกษากันนะที่เว้าเข้ากันคุยเข้ากันเนาะ ยายป้าอ้วนป้าหกห้าเพิ่นก็มานี่ป้าอ้วนป้าหกห้าเพิ่นก็มาเนาะ แล้วก็ป้ากะทิ เออเพิ่นก็คือกันขอบบุญคุณหลายเด้อที่เบิ่งที่ชมนาตาลีที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาที่ว่าหวังดีนะ ที่ว่าหวังดีที่ว่าดูดูย้อนหลัง ที่ว่าเว้าดีคุยดีที่คอมเมนต์ดี คอมเมนต์คอมเมนต์ดีคุยดีที่เบิ่งที่ชมเราที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาทุกคน เฮาว่าสิเว้าว่าผู้นี้แหละแม่มันกำลังเอิ้นผัดผัดผัดลืมกับพี่เทื่อนึงพี่ผู้หนึ่งที่เพิ่นเป็นตัวหนังสือที่เพิ่นเป็นรูปสีเทาๆหั้นนะ คือเว้ายากแท้วะพี่ผู้หนึ่งที่เป็นรูปสีเทาเนาะค่อยเว้าค่อยจาเพิ่นก็คอมเมนต์เราตลอดแต่ว่าเราบ่จักชื่อเพิ่นก็ขอบขอบคุณรวมเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนนางมาขอบุญขอบคุณเวลานาตาลีถูกใจเวลามีตะมีเรื่องมีราวในจิตในใจ เอฟ ซี เพิ่นก็หลั่งมาหลั่งมาทุกคนมาคอมเมนต์มามาเป็นกำลังใจให้เรามาปลอบใจก็แม่นเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนหลั่งไหลมาทั้งใต้ทั้งเหนือและทั้งลาวทั้งทั้งทั้งลาวเราบ่เห็นเพิ่นคอมเมนต์เนาะทุกคนเห็นเห็นอยู่ก็บ่บ่หลายถ้าว่าทางลาวเราคอมเมนต์ก็เป็นเอาเป็นภาษาลาวก็ได้เราจั่งสิได้รู้เด้อคันว่าบ่เป็นคันว่าบ่เป็นภาษาลาวก็เขียนบอกเราว่าเบิ่งจากลาวเราก็รู้เราก็สิขอบบุญขอบคุณหลายๆลาวเราก็เบิ่งคือกันแต่เพิ่นน่ะบ่เพิ่นเป็นภาษาไทยเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะขอโทษขออภัยนำเพิ่นคือกันเด้อลาวเราก็เบิ่งก็คือบ่าวอันหยังเพิ่นอยู่อันเพิ่นเป็นอันเพิ่นเป็นไปรษณีย์อยู่อันนั้นมีไชก็เบิ่งขอบคุณค่ะแล้วก็น้องสาวบ้านด่านเพิ่นเป็นนักเรียนขอบคุณค่ะเพิ่นก็เบิ่งคือกันนำเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วก็สาวผู้นี้เพิ่นก็ขายของในสี่แยกบ้านด่านเพิ่นก็เบิ่งเราคือกันขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมนาตาลีเพิ่นขายตำบักหุ่งให้ขึ้นให้เกินเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนที่นางเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงเอ่ยนามสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาอันใดให้ร่ำให้รวยขึ้นให้เกินทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนไก่น้อยพวกไก่น้อยมาเว้านำนะ ขอบคุญขอบคุณนาตาลีก็ดีอกดีใจทุกคนทุกเบิดทุกคนที่ว่าหลั่งไหลมาเป็นกำลังใจนาตาลีที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะที่ยังบ่บ่หลงบ่ลืมยังบ่เบื่อบ่หน่ายเนาะถึงว่านาตาลีสิเว้าโปกเว้าโลน <laughs> เว้าโปกเว้าโลนเว้าบ่ม่วนเว้า ไปว่าลางเทื่อบางเทื่อเราก็ใช้อารมณ์แหน่นาตาลีก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ F C ทุกคนที่ว่าเพิ่นฮักที่ว่าเพิ่นแพงที่ว่าเพิ่นคือซุมพี่นวลเนาะเพิ่นก็ฮักก็แพงเราพี่นวลพี่น้อยอ่าเพิ่นฮักก็แพงก็นับถือเป็นพี่เป็นน้องเนาะก็ยายป้าอ้วนป้าหกห้าเพิ่นก็นับถือเป็นพี่เป็นน้องป้าพรทิพย์ พี่กะทิ โอ้ยแค่น้อยพี่กะทิละเบิดทุกทุกคนนั่นแหละเพิ่นก็นับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาแล้วก็ป้า อิหยังวะ พรทิพย์เพิ่นอยู่เอ่ออยู่หนองหานแล้วก็ เพื่อนสาวเบิดทุกทุกคนเพิ่นคอมเมนต์แล้วก็บ่าวนอดบ่าวหยะ เพิ่นก็หลั่งไหลมาเป็นกำลังใจให้เบิดทุกทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน อิหยังเด้ เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าเด้ ทั้งคนทั้งไก่มาเอิ้นมาขวกหน้าขวกหลัง <laughs> เบื่อนำเด้ แหน่ไปบักคนผัดเอิ้นจักสิเอิ้นหยังกำลังถ่ายคลิปอยู่ก็ยังเอิ้น เออก็รู้อยู่นะถ่ายคลิปมันก็บ่มื้อมันก็บ่ บ่เบิดมื้อเบิดเว็นดอก ทางหลังไก่ก็มาฮ้องพอไก่บัดนี้เราละเว้าหลงหน้าหลงหลังอยู่ อันก่อนน่ะนะเพิ่นค่านำเครื่องตัดหญ้าอันนั้นก็สิเว้าก็เว้าบ่ได้อันนั้นย้านย้านพี่น้องย้าน ย้าน F C รำคาญ <laughs> ตัดหญ้ามันเร่งขึ้นเร่งลงอะนะ ไปไวๆแหน่นางเอ้ย คือปิ้นเวียนปิ้นเวียนอยู่ โอ้ยฟ้าฮ้อง มันก็ไปแล้วมันคาตานางทุกคนแม่มันก็บินขวมแม่ก็ผีบ้าไก่ก็บินขวมหัวปลาลูก ให้เป็ดให้ไก่ นางก็สิขอบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน <laughs> เว้าไป <laughs> เว้าไปมาก็อยากหัวทุกคนทั้งจมทั้งทั้งจ่มทั้งเว้าทั้งด่านำ <laughs> นาตาลีเป็นคนใจร้อนทุกคนคันว่าไปแล้วไปโลดใด นุ่งเสื้อคือกันขอโทษขออภัยนุ่งนุ่งซบซบเสื้อลงไปนี่ มันสิค้างมันสิคาอยู่ไสนางบ่สนใจย่างเลยได้ย่างไปเลย เราไปอยู่ผู้เดียวแย่อยู่ในหอในเรือนอยู่ผู้เดียว บางเทื่อบางเทื่อขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อผู้กินข้าวกินน้ำบางเทื่อเข้าห้องน้ำนี่เราว่าเราอยากเข้าห้องน้ำเข้าไปยังซื่อๆยังยังบ่มีผลยังย่างออกมาเฉยบ่ได้สนใจเดะอยากปวดก็ปวดบ่อยากปวดก็แล้วแต่ย่างไปเฉย นางเป็นคนใจร้อน พู้น มาทางพี่แล้วบัดนี้นะ คุณแม่ จั่งซี้ลาวนะคดีเราถ่ายคลิปแล้วเราอ้อมหน้าอ้อมหลังนะคุณแม่จักเราเป็นหยัง ทางกาหมูยังไรนางก็ดีอกดีใจทุกทุกคน เอฟ ซี หลั่งไหลมาเป็นกำลังใจให้นาตาลีทั้งใต้ทั้งเหนือ ทั้งลาวแล้วก็ทั้งพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ทั้งเมืองนอกนำก็หลั่งไหลมาทุกเบิดทุกทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนนาตาลีก็ดีอกดีใจทุกคนได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ดีใจถึงเฮาก็วิวน้อยแต่ว่า เอฟ ซี น่ะช่วยเฮาทุกคน เอฟ ซี ที่เฮาไล่ชื่อเพิ่นน่ะเพิ่นช่วยเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเฮาเฮาก็ดีใจวิวน้อยเฮาก็ดีใจนะเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเฮาแต่ต้นจนจบลางเทื่อเพิ่น ลางเทื่อก็ ที่เฮาเอ่ยชื่อมาเฮาว่าสิเว้าคักๆอยู่ผัดมีคนมาวนผัดหลงผัดลืมทุกคนนี่แหละ มาวนมาเอิ้นเฮาเฮาว่าสิเว้า ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คักๆนั่นแหละ มีมีคนเอิ้นคนน้องผัดหลงผัดลืมบางเทื่อคือว่าพี่พี่ชายที่มักหยอกเพิ่นก็เปิดทีมปาไว้เนาะ แต่ว่านางเฮ็ดก่อสร้างจักแต่พุ่นเนาะ นางเฮ็ดก่อสร้างจักเนาะเฮ้ย แล้วก็สาวหญิงเพิ่นก็เปิดเพิ่นก็คางานเพิ่นก็เปิดดูย้อนหลังอยู่แล้วก็พี่น้อยเพิ่นก็คางานเพิ่นก็ดูย้อนหลังพี่นวลเพิ่นก็คางานเพิ่นก็ดูย้อนหลังคือกันเนาะทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน แล้วก็ น้องกี้เชอรี่ก็ดูย้อนหลังเบิด สาวเชอรี่ก็ดูย้อนดูย้อนหลังคือกันเบิดทุกคนผู้ใดภาษีเอาที่มาจ้องอยู่หน้าจอเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะทุกทุกคน เฮาก็ต้องดูย้อนหลังเลยทุกคนเพราะว่าเฮาก็คาการคางานคือนาตาลีก็คางานคือกันเนาะทุกคนก็ ยายป้าอ้วนป้าเพิ่นทิพย์ เพิ่นก็เป็นกำลังใจเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน นาตาลีว่าสิเว้าขอบบุญขอบคุณคักๆผู้ใดว่าเฮาสิเว้าออกจากใจคักๆผัดมีคนมาเอิ้นผัดหลงลืมๆไปทุกคนพอเฮาเข้าหน้าจอก็มีคนมาเอิ้นเลยอยากลืมได้คือบ่าวหยังเว้านะ บ่าวบ่าวเจบ่าวเจที่เราไปถ่ายคลิปนำเลาน่ะเฮาเข้าหน้าจอทีไรมีคนมาทักมีคนมาถามอยากลืมไปทุกคนเฮากำลังตั้งใจอยากมันอยากลืมได้ เพราะว่าคนนะ อยากมาขันเฮาตอนเฮาเว้านะอยากหลงอยากลืม เพราะเฮากำลังตั้งกำลังตั้งใจว่าสิขอบุญขอบคุณเพิ่นคักๆสิเว้าคักๆมันมีและมีผู้มาเอิ้น ผัดหลงผัดลืมไปทุกผู้ทุกคน แล้วก็ดีกว่าว่าสิเว้าคักๆแล้วนี่ว่าว่าสิขอบคุณคักๆมาผัดหลงไปได้ลืมไปเลยเด้ หลงลืมไปเลย ก็ขอบคุณรวมๆเบิดทุกผู้ทุกคนเฮาลืมมาสิเอ่ยชื่อนะ รวมเบิดเว้ากันไปกลับมาขอโทษขออภัยเด้อเฮาหลงเฮาลืม ตอนแรกก็สิตั้งไว้ถึงตอนแรกก็สิตั้งใจเว้าถึงเที่ยงรวดบาดเดียวหั้นแหละ เพราะว่าผัดลืมมีคนมาขัดมาข้องผัดลืมทุกคนเฮาผัดลืมหั้นนะเลยเลยเว้ากลับหน้ากลับหลังกลับหน้ากลับหลังขอโทษขออภัยนำหลายๆก็มีแต่ขอบบุญคุณเบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนที่ยังบ่ถิ้มบ่ปะที่ยังเบิ่งยังชมนาตาลีที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาที่ว่าเปิดดูย้อนหลัง เบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่ายังบ่เบื่อยังบ่น่ายนาตาลีเนาะทุกผู้ทุกคนนาตาลีบางเทื่อผิดพลาดอันใดก็ยอมผิดยอมแม่นเด้อก็บ่ให้ถือโทษโกรธเคืองนาตาลีนาตาลีก็บางเทื่อเฮาก็ อ่า ลงเว้าลงจาคันว่านาตาลีเว้าบ่ถูกหรือว่าคุยบ่ถูกก็คอมเมนต์บอกนาตาลีได้ทุกคนทางการยินยินดีต้อนรับก็มีแต่ F C ทุกๆคนนั่นแหละเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะทุกๆคนอันใดผิดอันใดถูกก็บอกนาตาลีนะเฮาก็สิปรับเปลี่ยนได้ทุกคน เฮาก็สิปรับเปลี่ยนนะเฮาก็สิ แปลงได้ก็คือคือพี่เพิ่นที่อั่น มาเว้าว่าเฮาเอิ้นกินข้าวว่ารำคาญนั่น อันนั้นเพิ่นบ่บอกเฮาเพิ่นบ่สอนเฮาเพิ่นเออคันว่ารำคาญก็บอกเฮาได้ดี เออบอกเฮาได้ดีเว้าเฮาได้ดีนาตาลีเอ้ยเว้าจั่งซี้มันบ่ถูกมันบ่ต้องนะหรือว่าแนวใดก็ว่าไป เปลี่ยนไปอย่างใหม่ซะก็ว่าจั่งซี้ซะอันนี้ ตัดบทตัดสินใจด้วยเจ้าของตัวตัดสินใจด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองทุกคนก่อนเว้าก่อนจาคือนาตาลีเว้าแหละเนาะคิดก่อนมีสมาธิมีมีสติก่อนก่อนเว้าก่อนจาคือนาตาลีเว้าหั้นแหละนาตาลีระวังระวังในคำเว้าคำจาคือคนเว้านำผู้นำคนนาตาลีเป็นคนเกรงใจคนย้านคนเสียใจ ย้านคนย้านคนเสียใจนาตาลีนะ หากแต่หากหากตัวหลายคนน่ะบ่อยากเข้าใจนาตาลีสำหรับ ข้างๆนาตาลีสำหรับนอกนอกจอได้สำหรับนอกจอแต่ว่าในจอน่ะคือว่า เข้าใจบ่ถูกทุกคนนั่นแหละพ้อกันใหม่ทุกคนไปแล้วพอเฮาเว้าซับหน้าซับหลังรู้สึกว่า F C สิงง สิงงสิหลงสิสิงงสิ นาตาลีเว้าเฮาเว้ากลับหน้ากลับหลังเพราะว่า นาตาลีคันมีคนมาสวนหน้าสวนหลังอยากลืมทุกคนอยากเว้าคำจาอยากเว้าซับหน้าซับหลังแล้วมันมีอยาก มันเป็นอยากลืมตอนเฮาเปิดกล้องเฮาว่าสิเว้าเป็นนั่นเป็นวรรคเป็นวรรคยาวๆๆๆๆๆไป ผัดมีคนมาเอิ้นว่าเว้าซับหน้าซับหลังนาตาลีอยากอยากหลงอยากหลง หลงสนหลงต้าวหลงวรรคหั้นนะเฮาตั้งใจเลยเดะ ผัดลืมไปบัดนี้น่ะพ้อกันใหม่ทุกคนสบายดีบัดดีค่ะขอบคุณคุณหลายๆที่ทุกคนที่นั่งมา มาขอบบุญขอบคุณ F C ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนที่เป็นกำลังใจให้นาตาลีที่ยังบ่ขวม ยังบ่ ยังยังบ่ถิ้มบ่ปะยังบ่เบิดบ่บ่เปิดบ่เบื่อบ่หน่ายยังเบิ่งยังชมเฮาคือเก่าหั้นนะไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆเว้าบ่คักทุกคนนี่เฮามี